เฮ้ยพ่อมา เฮ้ย
ยังอยู่ค่ะ
ตีลงไงนะคุณเตะมันลงน้ำ
อิ่มพอดีทองเอาสิ
โอ้โห
เจอตีนนะ สบายดีนะแม่ สบายดีจ้า สวัสดีป้าลุง
ไปไปลุง ไป
กินข้าวกินข้าวนำน้องตาเด้อ
จ้า
มาแล้วนี่เด้อให้เราซื้อมาไว้ให้
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้อง กรีดจ้ากำลังออกนาพ้อเห็ดปวกสิเก็บเห็ดปวกมาแกงนะพี่น้อง ขับรถออกนาพ้อเห็ดปวก พาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า ตื่นกันละสอกไปเกี่ยวข้าวพี่น้องไปตื่นมาก็ออกไร่ออกนาเนาะชีวิตคนชนบทบ้านนอกพี่น้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนจ้าพี่น้องพ้อเห็ด ออกติดถนนจ้ะพี่น้อง เจ้าบินนอน มาเก็บเห็ดปวกก่อน ขับบ่อยากเกี่ยวข้าวเลยไปหาอะไรเห็ดปวกปวกดอกไว้ยากเกี่ยวข้าว ป้าเห็ดปวกพี่น้องนี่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 ปวกนี่ ออกกระจายไปทั่วที่พี่น้องเอ้ย พอแกงอยู่ดอก เบิ่งทรงแล้ว <laughs> ติดทางพอได้ขับรถผ่านไปผ่านมาก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละแนมเข้ามากับข่าวจุกเผือกอยู่
มีแนวใส่พี่น้องใส่กระสอบ
นี่จ้ะพี่น้อง มันคือเห็ดปวกจ้ะ
เก็บเก็บ รถมาเลยเก็บชุ จนหยุดเงา
มันจนอยากเน่ามีไฟเห็นเนาะ เก็บเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง มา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  ติดทางขักกระดอกกระเดียดอก พี่น้อง พอดีแกง ใครแต่มันเถ่าปันใด
เก็บได้ปูมูหนึ่งครับผม
ฮะ
ถ้าปูก็มี
เอาบ่ มันออกกระจายอ่ะ
บริละหน่อยได้หลายแต่
ขับรถออกมากระพอเห็ดพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดน้ำกัน เก็บ
เนี่ยขึ้นมาเข้ามาเขา
เก็บใส่กระสอบพี่น้อง
มีไม่ใช่
มีแนวใส่ มันเห็นโดยบังเอิญเนาะ ปุ๊มันออกหอดทางพี่น้อง เจ้าบ่เห็น ผู้ใดก็ยากน้ำไผ่น้ำนาเด้อช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยมีคนหาเห็ดปวกปานใด สับมันสิเน่า ผู้ใดก็ฟ้าวน้ำข้าวน้ำน้ำพี่น้อง จะเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เก็บน้ำกัดจ้าเห็ดปวกสวยๆนะจ้า คันเมื่อวานเนี่ยสามสิ่งงามนะพี่น้องเห็ดปวกนะพี่น้อง
เพื่อพี่น้อง
ปวกเผือกโอ้ยโพดพอพอเห็ดปวกหมูใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนี่มันเก็บง่ายดึงพวดดึงพวดเลย
ขี่รถมาแนวเข้ามาประเทศขาวบอก
ยามเก็บน้ำมวนพี่น้องเอ้ยยามล่างแล้วขี้ข้าน ว้าเห็ดปวก ปุ๋ยก็มี
เดี๋ยวเอามาเดียวนี่ก่อน
หมุนป่าเก็บเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
มาไปเก็บปวกมาลอยปิ้งไก่ไปกินครับ
<laughs> ปิ้ง แล้วกระโดดเอาปิ้งไก่ มันออกทั่วที่แต่พี่น้อง พูนะ ป้าพี่น้องนี่ดิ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  ขาวทุกเพื่อคือเห็ดนั่นซับหลายแท้ผัวออกไปหอดป่าหอดทางคนนะพี่น้อง หมู่เดียวพอแกงละจ้านี่ทั้งนี้ก็ขาวทั่วที่ ดีเข้ามากับพ่อเห็ดพี่น้องลอยตายเดี๋ยวเก็บเห็ดน้ำกัน นี่พี่น้องเห็ด
เวทที่สุด
คนดวงดีมาขี่กระเพาะเห็ด จ้ะ
จูงจักกันเลย
มันบานไปแล้วกัดบ่บานก็บ่เห็นนะพี่น้องเพราะว่าเขาขับรถผ่านเลยเห็น
อัน
แนมเข้ามาเลยเห็นขาวจะเผือกอยู่ ปฏิ เก็บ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  นี่พี่น้อง อันนี้ดอกอันนี้บ่แม่นดอกนางอ้วยเนาะดอกเอิ้นดอกหยังวะงามๆพี่น้องมันคือดอกอะไรมันสวยจังเลยอันนี้ปลูกได้ปะคล้ายๆกับดอกนางอ้วเลยแบบหน่อยพี่น้องแต่ว่าคันดอกนางอ้วนั่นบางคนเขาว่าตอนนั้นนายพ่อให้ดอกนางอ้วอยู่ป่านะงามงานว่าสิขุดไปปลูกอยู่เฮือนบางคนเพิ่นว่าอย่าปลูกมันบ่ดีนะมันเป็นตำนานเด้คูรูนางอัวมันเป็นสัญลักษณ์ของการผูกคอตายเห็นไหมสิเป็นดอกหอยจากกิ่งไม้จากแหละ <laughs> เห็นเขาเผามาดอกพี่น้องเก็บเห็ดต่อจ้าพี่น้องจ้าปะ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 เก็บเห็ดต่อเก็บเห็ดต่อพี่น้องบนป่าแคมทางเก็บเห็ดพอได้ไปกะกายพอได้มากะกายพี่น้องเอ้ยแคมทางแท้แคมทางว่านี่พี่น้องหมูใหญ่เติบแคมบอกแคมนั่นนี่พี่น้องไปงามแต่แต่พาพี่น้องมาหมุนป่าเก็บเห็ดนี่พี่น้องงามบ่คันพ่อแต่เมื่อวานนี่ปะสับสีเลิศแต่กระดอกมันก็งามอยู่ฝนคันฝนบนตกใส่มันฝนตกใส่แล้วมันเละนี่จ้ะงามแต่แต่แคมทางพี่น้องอันนี้ก็ทางเก็บเห็ดปวกแคมทางน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าทั้งคู่ก็ไปจุ่มอยู่บ่าวปีศาจเก็บพี่น้องเห็ดปวกโพดโพมันคนเขาอยากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเขาบ่ค่อยได้ออกไปหานะเกี่ยวเขาแล่นหนีฝนพี่น้องเอ้ยออกข้าวกับปั่นไปแล้วล็อตหนึ่งได้สี่ได้สี่สิบกระสอบท่านบุเป็นราคาข่าวว่าโลละเจ็ดบาทพี่น้องเอ้ยข้าวโลละเจ็ดบาทจ้าทางไปไร่ไปนาออกมากระพอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยเต็มกระตาพี่น้องเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง ข้าวเก็บอยู่สบายดี
กันใส่กระตากันเต็มกระตา
สบายสบาย
เบิ่งพี่น้องจ้าพอแกงจ้าพี่น้องจ้านี่โพดโพได้เห็ดไปแกงกินแล้วจ้าแต่บ่มีแนวกินของเช้าซื้อปิ้งไก่มากิน
ที่ตอกตอกอยู่
พี่น้องจ้าขอฝากบรรยากาศสนิทเด้อจ้าบังเห็ดนี่ พอดีแกงในหม้อหนึ่งพี่น้อง จ้า ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าสิลงเกี่ยวเข่าต่อแล้วจ้าพี่น้อง เก็บข่าวแล้ว
จ้าทงมือขอไปไว้เสปีวาน
นี่นะกองนี่นะ
ฮะ
นี่นะกองมีสองคู่สามคู่
มึงอย่ามาล่อเล่นก็ได้กับแขวมึงจังเลย